The O K R Weekly: Improving Your Life and Organization.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ OKR Weekly นะครับ เป็นรายการที่จัดทุกวันพุธนะ จะเอาเรื่องราวเกี่ยวข้องกับ OKR หรือย่อมาจากคำว่า Objective and Key Result ซึ่งเป็นแนวคิดเรื่องการตั้งเป้าหมาย การวัดผลที่สำคัญขององค์กร แล้วก็หลายองค์กรก็ได้นำไปใช้แล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาฟังครั้งแรกนะยังไม่คุ้นเคยเลย แนะนำลองกลับไปฟัง ลองลอง search คำว่า OKR Weekly ในช่อง Nopadol's Story นะครับ ตั้งแต่ ครั้งที่หนึ่งนะครับ ท่านจะเป็นการปูพื้นฐานเบื้องต้นเลย หรือว่าท่านอาจจะไปอ่านในบล็อก Nopadol's Story ก่อนก็ได้นะครับ ท่านจะได้เข้าใจนะ ผมทำเรื่องการตอบคำถามที่เกี่ยวข้องกับ OKR มาหลายอาทิตย์ละ แล้วก็ยังมีคำถามหลั่งไหลมามากมายนะครับ ก็เลยเอาคำถามเหล่านั้นนะครับ เป็นช่วงนี้นะครับ อาจจะอีกหลายตอนเลยล่ะนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าคำถามที่ที่ได้รับมาเนี่ย ก็น่าจะเป็นคำถามที่หลายคนอาจจะสงสัย หลาย ๆ เรื่องได้พูดไปแล้ว แต่ว่ามันมันก็มีความ specific เหมือนกับบางเรื่องก็อาจจะอยากเจาะลึกลงไปอีกเพิ่มเติมนะครับ บางทีผมอาจจะพูดแล้วยังไม่เคลียร์นะครับ ก็ก็ถือโอกาสนี้มาทำความเข้าใจร่วมกันแล้วกันนะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะ หลังจากตอบคำถามชุดนี้ไป แล้วเดี๋ยวผมก็จะมา พูดคุยเรื่อง personal OKR ที่ผมตั้งเป้าหมายส่วนบุคคลไว้นะครับ เริ่มต้นเลยคำถามแรกของวันนี้ก็คือว่าใครคือ OKR Champion ในบริษัท นะครับ คือ OKR Champion คือใครก่อนนะ OKR Champion เนี่ยคือคนที่ จะเรียกว่าเป็นพี่เลี้ยงแล้วกันนะ เป็นพี่เลี้ยงที่จะทำให้การทำ OKR ของบริษัทเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับ จริงๆ หน้าที่ของ OKR Champion เนี่ยหลักๆ มันมีอยู่ สอง อย่างนะ หน้าที่แรกคือตอบคำถามแหละ เป็นคล้ายๆเป็นกูรูนะ เป็นคนที่ เออเออ objective เขียนอย่างนี้ถูกไหม Key Result มันคืออะไร ต่างจาก objective ยังไง พวกคำถาม basic พื้นฐานแบบนี้ OKR Champion จะจะจะช่วยตอบ แต่ไม่ใช่ช่วยเขียนให้นะครับ OKR เนี่ยเจ้าของต้องเขียนเองนะครับ อันที่ สอง คือทำหน้าที่เป็น facilitator นะครับ ไม่ใช่แค่ตอบคำถามอย่างเดียว แต่ว่าเขาต้องเป็นคน start event บางอย่างในช่วงแรกๆ เช่น เออ ซี อี โอ ต้องเขียน OKR แล้วนะ เพราะว่าถ้าไม่เขียนเนี่ย เดี๋ยว C level เขาจะเขียนต่อไม่ได้นะ C level เขียนแล้วระดับ Director ต้องเขียนต่อนะ คือมันต้องมีคนเตือน คนคอยตามนะครับ อาจจะต้องมีการจัดประชุม ถ้าสมมุติว่าสิ้นไตรมาสจะต้องมี one on one meeting เนี่ย บางทีก็ลืมทำกันนะ OKR Champion เนี่ยก็เป็นพี่เลี้ยงบอกว่า เฮ้ย คุณทำยัง คุณได้ wrap up ได้พูดคุยให้ feedback กับพนักงานหรือยังเรื่องเกี่ยวกับ OKR นู่นนี่นั่นนะ ช่วงแรก ๆ ประคองไปสักระยะหนึ่งสักพักหนึ่งเนี่ยพนักงานเองที่ใช้ OKR เองก็จะเข้าที่เข้าทาง คือเขาก็จะเข้าใจมากขึ้นว่า อ๋อ มันต้องทำอันนั้นอันนี้ บทบาท OKR Champion ก็จะลดลงนะครับ โอเคคำถามถัดไปครับเขาบอกว่าในแต่ละไตรมาสเนี่ยจะต้องมี Objective ตัวเดียวกันหรือเปล่าคำตอบคือไม่จำเป็น แต่ถามว่ามี Objective ตัวเดียวกันได้ไหมก็ได้นะครับ คือคือความหมายมันเป็นแบบนี้นะครับ จริงๆ Objective เนี่ยมันคือคำอธิษฐานครับสิ่งที่เราอยากได้นะไตรมาสที่ หนึ่ง Objective อาจจะเป็นเรื่องที่เรื่องหนึ่งนะครับ แต่ไตรมาสที่สองเนี่ยเรื่องนั้นมันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็อยากจะ move on ไปอีกเรื่องหนึ่งผมว่าไม่ผิดไม่ผิด แต่ว่าโดยโดยบางแห่งเขาก็บอกว่ามันก็จะเป็นเรื่องเดิมนั่นแหละ ผมอยากจะเป็นที่หนึ่งในใจของลูกค้า แล้วผมก็อยากจะเป็นที่หนึ่งในใจของลูกค้าในทุกไตรมาสก็ได้ก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะนั้นไม่จำเป็นต้องเหมือน แต่ก็ไม่ได้แปลว่าไม่เหมือนเออหรือหรือจำเป็นต้องไม่เหมือนมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ คือเหมือนหรือไม่เหมือนก็ได้นะครับ ก็ตอบคำถามต่อเนื่องเลยนะครับ เขาก็ถามว่าเอ่อ O เหมือนกัน แต่ Key Result ต่างกันได้ไหม ได้อีกเหมือนกันครับ ผมผมยกตัวอย่างของผมเองเนี่ย อันนี้เป็น personal OKR นะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ต่างจาก OKR ในองค์กรนะ คือ O ผมเนี่ยเป็นเรื่องเดิมเลยนะอย่างพัฒนาเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง แต่ Key Result ในไตรมาสที่ หนึ่ง กับไตรมาสที่ สี่เนี่ยไม่เหมือนกันนะ ไตรมาสที่ หนึ่ง ผมอาจจะบอกว่าผมจะเขียน paper ให้เสร็จหนึ่ง paper แต่ไตรมาสที่ สี่เนี่ยอาจจะบอกว่ามันจะได้รับการตีพิมพ์ใน Top สิบ Journal อะไรอย่างเงี้ย คือคือ Key Result มันจะ move on ไปครับ ใหม่ๆ มันอาจจะเป็นขอใช้ศัพท์นะครับ activity based key result ก็คือทำอะไรให้เสร็จ แต่ต่อไปเนี่ยพอมันเสร็จแล้วเนี่ย objective ยังตัวเดิมนะ key result มันจะ move หรือว่าจะกลายเป็น value based key result ก็คือเป็นผลลัพธ์ที่ได้นะ เช่น objective คือเราอยากจะเป็นบริษัทแห่งแห่งนวัตกรรมนะ บริษัทแห่งจะเรียกว่าอะไรอะสสามารถผลิตผลงานนวัตกรรมระดับโลกได้ objective แบบนี้ key result ไตรมาสแรกอาจจะบอกว่าทำ prototype ให้เสร็จ อย่างเงี้ยคือ key result เพราะว่ามันยังไม่ยังไม่ได้เกิดอะไรได้หรอก มันต้อง prototype ก่อน แต่พอไตรมาสที่สองเนี่ย key result จะเปลี่ยนละ เพราะ prototype มันเสร็จละ อาจจะเป็น launch new product ได้สำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ พอ key result ที่ สาม มันจะเป็นเรื่องของเรื่องยอดขายจาก new product ต้องอย่างเกิดอย่างต่ำห้าสิบ ล้าน อย่างเงี้ยเราจะเห็น key result มัน move on ไปเรื่อยๆ ส่วนไตรมาสสุดท้ายอาจจะกลายเป็นว่าบริษัทเนี่ยได้รับ market share เป็นอันดับหนึ่งของประเทศ อันนี้เป็นเป็นตัววัดสุดท้ายเลยว่าเออของเราเป็น the most innovative product หรือเปล่าตาม objective ที่เราเขียนไว้นะครับ โอเคนะครับคำถามถัดไปท่านถามมาบอกว่าถ้าตัว OKR ตั้งไว้ระดับรายปี และเมื่อแตกมาเป็นรายไตรมาสและสามารถทำสำเร็จได้ไตรมาสเดียวเลย ให้ทำการปรับ OKR รายปีใหม่ และทำรายไตรมาสใหม่ หรือทำอย่างไรกับ OKR ตัวนั้น อย่างแรกนะ คือมันอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ คือเราตั้งรายปีไว้ แล้วพอรายไตรมาสแรกเราก็คิดว่ามันมันคงยากเย็นนะเนาะเราถึงตั้งเป็นระดับรายปีใช่ไหมแต่ปรากฏว่าทำไตรมาสเดียวจบเลยนะ จบเลยก็มีอยู่ สอง อย่างคือ หนึ่ง คุณไปปรับรายปีให้มันท้าทายกว่านี้ สมมุติรายปีบอกว่าอยากมียอดขาย สิบ ล้าน ปรากฏไตรมาสนี้ฮิตเลย สิบ ล้านเลยทำทำแป๊บเดียวก็ได้แล้ว สิบ ล้าน ซึ่งเราไม่คาดคิดเนาะถ้าคาดคิดเราคงไม่ตั้ง สิบ ล้านเน่ยเราคงต้องตั้งอะไรที่ challenge ถ้างั้นไปปรับรายปีใหม่ คือเฮ้ยยอดขายมันต้องเป็นร้อยล้านแล้วจังหวะนี้นึกออกไหมฮะอย่างเงี้ยสามารถทำได้นะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งที่ผมเคยเห็นแล้วผมก็คิดว่ามันก็ไม่เลวคือ เราก็ shift focus ไปยัง OKR ตัวอื่น เนื่องจากตัวนี้ แน่นอนเราเราได้อย่างที่เราต้องการแล้วนะแต่ตัวอื่นๆเนี่ยเรายังอาจจะยัง struggle อยู่ มันอาจจะยังยากอยู่ ก็ shift focus ไปที่นั่น ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะเลิกขายของนะ ก็ยังขายอยู่ตามปกตินี่แหละ แต่โฟกัสจะไม่ใช่แล้ว เพราะว่าตัวนี้มันมันสามารถทำได้แล้ว เพราะนั้น either ว่าปรับ OKR ของรายปีให้มันท้าทายกว่านั้น หรือ shift focus อย่างที่ผมบอกนะครับ ไปยัง OKR อื่นนะครับ คำถามถัดไปครับ บอกว่าถ้าเราตั้ง OKR ที่ท้าทายมาก ๆ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าระดับคะแนนเท่าไหร่ถึงจะดี มีอะไรบอกให้ทราบก่อนไหมคะ คืองี้ครับ ผมพูดถึงระดับคะแนนนิดนึงนะ คือระดับคะแนนเนี่ยที่อย่าง Google ใช้เนี่ยเขาก็เป็นสเกลศูนย์ถึงหนึ่งนะครับหนึ่งก็คือได้ตามเป้าหมาย เช่นสมมติเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างว่าเออได้รายได้ สิบ ล้านเนี่ยสิบ ล้านก็คือหนึ่งนะครับ ถ้าได้ได้ศูนย์บาทก็เป็น ศูนย์ ถ้าได้ ห้า ล้านก็ ศูนย์จุดห้า แบบนี้นะ คราวนี้ระดับคะแนนเท่าไหร่ถึงจะดีคำว่าถึงจะดีเนี่ยแปลว่าอะไรครับ ผมผมต้องขยายความหน่อย จริงๆคำว่าดีเนี่ยถ้าผมตีความหมายคือดีแปลว่าสำเร็จเนี่ยนะมันก็ต้องระดับหนึ่งอ่ะถูกปะเพราะว่าเราทำได้ตามเป้าที่เราตั้งไว้ มันก็คงเป็นสิ่งที่เราอยากได้มากที่สุดละนะแต่ ถ้าเราพูดถึงความท้าทายของเป้า ถ้าคุณทำได้หนึ่งตั้งแต่ สิบ วันแรกคุณก็ทำได้แล้วหนึ่งอย่างเงี้ยแปลว่าเป้านั้นมันไม่ท้าทายใช่ไหม Google เลยบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดเป้าคุณมันเจ๋งจริงอะนะ คุณทำเต็มฝีมือคุณแล้วเนี่ยคุณจะมักจะได้อยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดหก หรือ ศูนย์จุดเจ็ด คือ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อารมณ์มันจะเป็นแบบนั้นคำว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้แปลว่ามันดีกว่าหนึ่งนะหนึ่งดีกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอน แต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาอาจจะ reflect ว่าคุณเก่งกว่านั้น เป้าคุณกระจอกเกินไปสำหรับตัวคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณคุณขยับขยับเป้าเหอะ ไม่งั้นคุณก็จะไม่พัฒนา ถ้าคุณขยับเป้าไปสักพักหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวคุณจะรู้แล้วว่าเป้าเนี้ยโคตรยากเลย คุณทำได้เต็มที่ก็ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าคุณกำลังอยู่ในจุดที่กำลังเหมาะสมแล้ว เพราะฉะนั้นตอบคำถามว่าระดับคะแนนเท่าไหร่ถึงจะดี คือต้องตีความหมายนิดนึงว่าดีแปลว่าอะไร ถ้าดีแปลว่า performance ดี เราเราทำสำเร็จก็ต้องระดับหนึ่งครับ แต่ถ้าดีแปลว่าเราตั้งเป้าได้ท้าทายจริงๆ ก็ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ด จากหนึ่งนะครับ อันนี้คือ guideline จาก Google นะ ถัดไปนะครับ ทุกฝ่ายสามารถวัดผลได้จริงไหม ในการทำงานเชิงปฏิบัติ service เช่นการวัดความพึงพอใจในการบริการ หรือการวัดจากผลงานคุณภาพของสินค้ารวมถึงพนักงานทุกท่าน คืองี้ฮะ ผมบอกได้เลยว่าทุกอย่าง ถ้าถามว่าวัดได้ทุกเรื่องไหมต้องถามว่าวัดไปทำอะไรก่อน เคยพูดเรื่องนี้หลายครั้งแล้วนะครับว่าถ้าเราวัดเพื่อที่จะได้ตัววัดที่ไม่มีใครโต้แย้งโต้เถียงได้เลยเนี่ยวัดไม่ได้ทุกเรื่องหรอกนำมาทำหลาย ๆ เรื่องความพึงพอใจวัดยังไงครับบางคนบอกแจกแบบสอบถาม ผมหยิบแบบสอบถามมาเดี๋ยวผมก็บอกได้ครับว่าข้อนี้มันไม่ใช่ ข้อนั้นก็ไม่ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือถ้าเราต้องการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะวัดไม่ได้หรอกครับ แต่ถ้าเกิดเราหยุดอยู่ตรงนั้นแบบว่าวัดไม่ได้ก็ไม่ต้องวัด ก็ไม่ต้องวัดเราก็ไม่ได้ทำอะไรต่อ ประเด็นของการบริหารองค์กรเนี่ยผมบอกได้เลยว่าจริง ๆ เราไม่ต้องการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เราต้องการ good enough พูดอยู่หลายรอบแล้วว่าเราเราต้องการการวัดผลที่มันดีเพียงพอ เพียงพอสำหรับอะไร เพียงพอสำหรับการนำไปใช้ประโยชน์ในการตัดสินใจในองค์กร แล้วปกติคำว่าเพียงพอสำหรับการนำไปใช้ประโยชน์เนี่ยมันไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมผมแนะนำแบบนี้ครับบางคนบอกแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะอาจารย์ เอาว่าวัดมันดีกว่าไม่วัดอะอย่าง service เนี่ยเราอาจจะวัดความพึงพอใจในการให้บริการโดยใช้แบบสอบถามแจกเลยสำรวจเลยคะแนน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถามว่าแบบสอบถามนี้perfect ไม่มีข้อโต้แย้งเลยหรือเปล่าเปล่า แต่ว่าถ้าแบบสอบถามนี้มันก็reflect หรือว่ามันสะท้อนออกมาได้ว่าลูกค้าเราพึงพอใจหรือไม่พึงพอใจ มันก็วัดได้นะจริงไหมเราก็ทำกันมาตลอดใช่ไหมผมสอนหนังสือเนี่ยอาจารย์นพดลสอนดีไหมวัดยังไงอะถ้าเรามามามาตีความคำว่าสอนดีนะผมผมเถียงได้ทุกเรื่องเนี่ยบางคนบอกอาจารย์ต้องพูดช้า ผมบอกเคยพูดช้ามันน่าเบื่อ ผมผมควรจะพูดเร็วกว่านี้ นักศึกษาคนบอกอาจารย์น่าจะพูดเร็ว มันมันมัน subjective ไงคำว่าดีแปลว่าอะไร แต่ถามว่าตอนนี้เขามีการประเมินการสอนอาจารย์หรือเปล่าคำตอบคือมีครับ perfect ไหมไม่ perfect แต่ว่ามัน good enough good enough แปลว่าถ้าผมได้คะแนน สี่จุดเก้า เต็ม ห้า เนี่ย generally นะ โดยทั่วไปเนี่ยแปลว่าผมสอนดีแล้วล่ะ มันอาจจะไม่ได้ถูกใจทุกคนนะ แต่รับประกันเลยลงลงทะเบียนเรียนกับผมไม่ผิดหวังหรอก ถ้าอาจารย์คะแนนเฉลี่ยได้ สี่จุดเก้า เต็ม ห้า จริงปะแต่ถ้าเกิดอาจารย์ได้คะแนน หนึ่งจุดห้า เต็ม ห้า เนี่ย สอนห่วยทุกคนอ่ะมันมัน good enough ไงมันเป็น indicator ที่ที่เชื่อถือได้ คราวนี้กลับมาที่ service เนาะ ผมว่า service ก็วัดได้ครับ จะวัดคุณภาพจากการการทำให้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ จะวัดความเร็วจากการให้บริการก็ได้ ว่าเสร็จภายในกี่วันกี่นาทีกี่ชั่วโมง จะวัดในเรื่องของต้นทุนในการให้บริการก็ได้ เพราะนั้นวัดได้ครับ ไม่ perfect แต่มัน good enough นะ โอเคนะครับท่านนี้ถามมาบอกว่า OKR เนี่ยเวลาเราคิดเนี่ยเราจะคิดแบบคิดเขาเขาเป็นอย่างนี้ฮะคือ context ของเขาคือเขาเป็นฝ่ายงานแล้วฝ่ายฝ่ายหนึ่งเขามี OKR ตัวเดียวกันเขาถามบอกว่าอย่างเงี้ยหัวหน้าควรคิดเอง หรือว่าทุกคนในทีมมีส่วนร่วมในการคิดคำตอบคือควรจะให้ผู้คนในทีมร่วมกันคิดนะครับ เพราะว่าเขามี OKR ตัวเดียวกันเนี่ยเขาทำคือเขาไม่มี individual OKR เขาไม่ได้แยก OKR รายบุคคลไปเพราะนั้นเนี่ยคุณไปคิดให้เขาบางทีมันก็เออพี่ก็สั่งมาเลยแล้วกัน จริงๆให้เขาช่วยคิดด้วยจะดีกว่านะ คำถามถัดไปนะครับก็บอกว่าเป้าหมายที่เราตั้งควรอยู่ในขอบเขตระยะเวลาประมาณไหนถึงจะเห็นผลดีที่สุด ไม่แน่ใจคำถามนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นกรอบ OKR เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นรายไตรมาสนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะบอกว่าไตรมาสหนึ่งเนี่ยควรจะตั้ง OKR ของของตัวเราหรือว่าของทีมงานเรานะแล้วก็ สรุปปลายไตรมาสส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นแต่ถามว่าต้องเป็นแบบนั้นเลยหรือเปล่า ผมก็เห็นมีบางบางที่ก็อาจจะบอก สี่ เดือน หก เดือนก็มีนะครับ ก็ก็ก็ยืดหยุ่นได้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่จะใช้ประมาณ ไตรมาสแล้วก็ถ้าเป็นของบริษัทก็จะมีรายปีด้วยนะครับ มาคำถามถัดไปครับ การตั้ง OKR ให้เป็นเป้าหมายที่ท้าทาย หากทำไม่ถึงเป้าที่ตั้งไว้จะเป็นอย่างไร ถ้าทำได้ถึงเป้าที่ตั้งไว้จะได้อะไร หรือแค่ตั้งเป้าสูงท้าทายเพื่อผลักดันให้เราไปถึงเป้าได้มากที่สุด จริงๆ คนถามเนี่ยแสดงว่าเข้าใจ OKR ดีระดับหนึ่งนะคำตอบอยู่ในคำถามท่านแล้วล่ะ เราตั้งเป้าเพื่อให้เราได้ทำไม่ใช่ตั้งเป้าเพื่อให้เราถึงเอาตรงๆเป็นแบบนั้นเลยนะ คือตอบตอบคำถามท่านทีละคำถามนะครับ ตั้งเป้าท้าทายไม่ถึงจะเป็นอย่างไร ไม่เป็นอย่างไรครับ ไม่ถึงก็ไม่ถึงครับ เป็นธรรมชาติที่จะไม่ถึงด้วยถ้ามันท้าทายอ่ะ ถ้าถึงได้จะได้อะไรก็ได้ความพึงพอใจความสุขใจที่เราได้ได้แสดงศักยภาพของตัวเอง จนกระทั่งเป้าที่ยากยากอ่ะแต่เราทำได้ OKR ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ประเมินพนักงาน ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อไปลิงก์กับการขึ้นเงินเดือนหรือให้โบนัส เพราะนั้นการทำได้ควรจะเป็นรางวัลด้วยตัวของมันเองอยู่แล้ว มันเป็นความภาคภูมิใจที่เราตั้งเป้าอย่างยาก แต่ว่าเราทำได้สำเร็จ อันนั้นน่ะต้องทำ OKR ให้มันได้แบบนั้น บางคนบอกโห OKR ผมได้ ไม่เห็นจะภูมิใจเลยก็เปลี่ยนสิครับ เพราะว่าเราเป็นคนคิดเองครับ ถ้าถ้าเราคิดว่า OKR เนี้ย ไม่เห็นภูมิใจเลยทำไปก็งั้นๆน่ะทำไป สอง วันก็เสร็จแล้ว ก็อย่าเขียนสิครับ เขียนอันที่มันภูมิใจเลยครับ เขียนอันที่มันรู้สึกว่า เฮ้ย นี่ฝีมือฉัน มันเหมือน Google ที่เขาทำ Gmail ขึ้นมา เขาทำ Google Chrome ขึ้นมา เขาไม่ได้ทำเพื่อที่จะโปรโมทไม่เพื่อที่จะให้ได้เงินเดือนขึ้น แต่เขาทำเพื่อจะได้รู้รู้ว่า เฮ้ย คุณรู้ไหม Google Chrome ที่คนทั้งโลกใช้ไอ้คนนี้ทำไอ้คนนี้ก็คือซุนดาพิชัยนะ ซึ่งปัจจุบันคือ ซี อี โอ Google แต่ตอนเขาทำเขาไม่ได้เป็น ซี อี โอ Google นะ เจ๋งไหมล่ะ แค่นี้คุณก็รู้สึกภาคภูมิใจไหมล่ะว่าไอ้ไอ้ Google Chrome ที่เราใช้กันเนี่ยฝีมือฉันนะเว้ย แต่โอเคแหละเราไม่ใช่ Google เราไม่ได้ทำเปลี่ยนโลกขนาดนั้น แต่แค่ว่า เฮ้ย คุณรู้ไหมวิธีการผลิตแบบนี้ฝีมือคนนี้เว้ย คนนี้คนคิด OKR เรื่องวิธีการผลิตแบบนี้ ตั้งชื่อวิธีเป็นชื่อคนนี้ยังได้เลย อารมณ์แบบนี้ครับ นั่นคือความหมายนะ เพราะนั้นท่านตอบมาแล้วนะครับ ตั้งเป้าสูงท้าทายเพื่อผลักดันทำให้เราถึงไปไปให้ไกลที่สุดอะนั่นคือคำตอบที่ถูกต้องเลยนะ ถัดไปนะครับ ควรให้ทุกคนในองค์กรทุกระดับเข้าใจถึง OKR ก่อน หรือไม่เพื่อไม่ให้เกิดความโต้แย้ง ผมผมตอบแบบนี้อันแรกคือควรครับ เพราะว่าถ้าคนไม่เข้าใจมันก็จะมั่วซั่ว แต่ผมทำเพื่อไม่ใช่เพื่อกั้นความการโต้แย้งนะ โต้แย้งได้ครับ ถ้าเขาไม่เห็นด้วยเขาพูดคุยออกมาได้ แต่เพื่อทำให้เกิดความเข้าใจมากกว่านะครับ เราไม่ได้บอกว่าเฮ้ยที่ผมทำให้ทุกคนรู้จัก OKR ทุกคนห้ามเถียง จริงๆเถียงได้ครับคำถามที่ท่านถามมาผมตอบอาจจะไม่ถูกใจบางท่านก็ได้นะ แล้วผมเคารพ ความเข้าใจท่านนะพูดง่ายๆผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ยทุกอย่างที่ออกมาจากปากอาจารย์นพดลนี่คือต้องถูกต้อง ถ้าใครพูดไม่เหมือนผมผิด ถ้าใช้ OKR ไม่เหมือนอาจารย์นพดลสอนผิด ไม่เคยพูดเลย แล้วผมเชื่อว่าคำว่าถูกของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ผมพูดแบบนี้เสมอด้วยไหนๆพูดถึงเรื่องความโต้แย้งแล้ว อะไรก็ตามนะครับ ที่ท่านทำแล้วมัน work สำหรับองค์กรท่าน อันนั้นนะดีที่สุดครับ ไม่ต้องเหมือนผมก็ได้นะครับ บอกอาจารย์ Objective Key Result อาจารย์บอกว่าไม่ต้องเยอะ ผมมีตั้ง เจ็ด ตัวมัน work มากเลยอาจารย์อยู่ที่ทำงานแบบทำแล้วแบบทุกคนชอบมากเลย เจ็ด ตัวก็ เจ็ด ตัวครับ ผมเคยบอกว่าไม่ควรเกิน สามถึงห้า เจ็ด แล้วมัน work เอาสิครับทำไมต้องมาฟังผมครับ ผมเป็นใครไม่จำเป็นต้องมาฟังผม แต่ส่วนใหญ่ที่ผมนำเสนอเนี่ยมันมักจะเป็นเคสที่ผมไปศึกษามาแล้วมันสำเร็จ ผมก็เอาเล่าเรื่องที่ ที่สำเร็จมาเล่าให้ท่านฟังอ่ะมันเหมือนกับผมไปรู้มาว่าออกกำลังกายเนี่ยมันทำให้ร่างกายแข็งแรง แต่เกิดมีบางคนบอกอาจารย์ผมกินอย่างเดียวผมก็แข็งแรง ผมไม่ต้องออกกำลังกายน้ำหนักผมก็ลด เอาเลยครับ ถ้ามันดีกับชีวิตท่านเอาเลยครับนะเพราะนั้นก็ขออนุญาตตอบคำถามไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะมาใช้ part หลังในการอัปเดต Personal OKR นะ ส่วนคำถามยังไม่จบนะครับ ยังคงมีอีกอีกหลากหลายคำถามเดี๋ยวติดไว้ก่อนนะครับอ่ะมาดู Personal OKR นะครับ หรือ OKR ส่วนบุคคลที่ตัวผมทำมานานแล้วล่ะอย่างปีนี้ก็เข้ามาที่ไตรมาสที่ สาม เรียบร้อยแล้วนะครับ Objective ข้อที่ หนึ่ง นะ เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง Key Result หนึ่งจุดหนึ่ง อ่านหนังสือสะสมครบ เก้าสิบ เล่ม เก้าสิบ เล่มนี่คือตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันนะ จนถึงสิ้นไตรมาสที่สามเนี่ยตั้งเป้าไว้ เก้าสิบ เล่ม ผมถึงใช้คำว่าสะสมนะ ตอนนี้ เจ็ดสิบเจ็ด เล่มแล้วครับ ก็ก็ถือว่ามากพอสมควรนะครับ มีโน้ตไว้นิดนึงนะครับ คือผมนับรวมทั้งหนังสือภาษาไทยภาษาอังกฤษนะ แต่ก่อนเคยตั้งเป้าไว้ว่าจะอ่านหนังสือภาษาอังกฤษได้ ห้าสิบสอง เล่มต่อปีนะ แต่ว่ามีคนถามผมเยอะเลยว่าเอ้ปีนึงอาจารย์อ่านหนังสือกี่เล่มก็บอกไม่ได้ track ภาษาไทย ปีนี้เลยเปลี่ยนเป็นทั้งไทยและอังกฤษนะครับ แต่ว่าสังเกตนิดนึง อันนี้ผมผมอยากพูดถึง คือพอเราอ่านรวมเนี่ย กลายเป็นว่าหนังสือภาษาอังกฤษอ่านได้น้อยลงนะ ก็ก็อย่างว่านะมันไม่ใช่เป้านี่ไง นี่คือพลังของ OKR นะครับ โอเค Key Result หนึ่งจุดสอง เขียน paper ส่ง สอง paper เฉพาะในไตรมาสนี้ อันนี้ยังไม่ได้ทำเลยนะครับ วางวางคิวไว้ละนะครับ ได้ได้ทำแน่ในไตรมาสนี้นะครับ Objective ที่ สอง ครับ แบ่งปันความรู้เพื่อทำให้สังคมดีขึ้นนะครับ Key Result สองจุดหนึ่ง เขียนหนังสือจบ หนึ่ง เล่มในไตรมาสนี้เนี่ยเขียนไปได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ก็ก้าวหน้าไปนะครับ Key Result สองจุดสอง คนติดตามฟังพอดแคสต์ สองหมื่น ดาวน์โหลดต่อวัน ตอนนี้อยู่ที่ หมื่นสองพันสามร้อยหกสิบแปด ดาวน์โหลดต่อวัน ก็ดีขึ้นจากไตรมาสเอ่อโทษทีดีขึ้นจาก week ที่แล้วที่ทำได้ หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก นะฮะ เอ่ออันนี้มีเรื่องน่ายินดีส่วนตัวผมนะครับ ก็เล่าให้ฟังว่ามีคนติดตามฟัง Nopadol's Story ผ่าน YouTube ครบ สองหมื่น Subscriber แล้วดีใจนะครับ จริงๆ ท่านก็ฟังจากหลากหลายช่องทางแหละนะครับ แต่ว่าเผอิญตัวเลขมันสวยที่ YouTube นะก็ สองหมื่น แล้วก็ถือว่า โอ้โห เกินเกินความคาดหมายนะครับ Key Result สองจุดสาม นะครับ มีองค์กรใช้ OKR ครบ สิบ องค์กร ตอนนี้มี เก้า แล้วที่อยู่ในโปรเจกต์เดียวกันนะครับเอ่อก็เริ่มมีองค์กรมาติดต่ออีกนะ ถ้าเกิดเอางี้แล้วกัน ถ้ามันมีมากพออาจจะจัดอีก batch หนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ Objective ชุดสุดท้ายนะครับ มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี Objective ชุดที่ สาม นะครับ Key Result สามจุดหนึ่ง วิ่งสะสมตั้งแต่ต้นปีให้ได้ เก้าร้อย กิโลเมตร และน้ำหนัก เจ็ดสิบแปด กิโลกรัม วิ่งนี้อิเล็กเกะกะมากนะครับ วันเว้น สอง วัน วันเว้นวันอะไรเงี้ย ได้ ห้าร้อยหกสิบสองจุดหก กิโลเมตร ส่วนน้ำหนักทิศทางดีนะ เจ็ดสิบเก้าจุดสี่ นะ ลดมาจาก week ที่แล้ว เจ็ดสิบเก้าจุดห้า มัน ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ยังดีนะครับ เห็นเลข เจ็ด สอง week ติดแล้วดีใจนะครับ Key Result สามจุดสอง อยู่กับครอบครัวสะสมตั้งแต่ต้นปีให้ครบ เจ็ดสิบห้า วันนะครับ ตอนนี้อยู่ไป หกสิบสาม วันแล้ว week ที่ผ่านมาก็ได้ไปอีก หนึ่ง วัน ก็ภารกิจรัดตัว <laughs> มีประชุม มีสอน มี ทำวิจัย consult อะไรเต็มไปหมดเลย ก็แต่ก็ดีครับ ก็สนุกดี แต่ว่าก็ต้องมีเวลาให้กับครอบครัวด้วยนะ ก็คงประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
The O K R Weekly: Improving Your Life and Organization.